สวัสดีครับผมช่างตีนครปฐมครับ
ใหญ่ ครับผม ตอนนี้เราทำอะไรครับเครื่องของเรา
กำลังกลั่นน้ำมันอยู่ครับ
กลั่นน้ำมันกลั่นน้ำมันจากอะไรครับ
พลาสติกครับ
กลั่นน้ำมันจากพลาสติก
ครับผม
มันกลั่นได้จริงๆเหรอครับ
ได้จริงครับ
ในการกลั่นน้ำมันแต่ละครั้งเนี่ยเรานำพลาสติกมาจากไหนครับ
จากที่ว่าเนี่ยครับตามลูกค้าเอามาแบบกองขยะครับ
คือเรารับซื้อ
ครับผม
แล้วเราเอามาใส่ตรงไหนครับ ใส่ถังตรงนี้ใช่ไหม
ใช่เรามาคัดแยกเชื้อครับ
ครับผม
คัดแยกเชื้อเสร็จแล้วเราก็มาใส่ถัง
อ๋อ
นี่คือเป็นถังอบครับ
ใส่ถังนี้ ถังอบ
ใช่ครับ
เราใช้การเผาไหม้โดยตรงหรือว่าสันดาป
เราใช้การเผาไหม้โดยน้ำมันเครื่องน้ำมันกิโลที่เราถ่ายครับตัวนี้ครับ
ครับผม
นี่คือกำลังกันอยู่นะครับนี่ครับองศาได้ครับนี่ครับองศาได้ปุ๊บเลยครับ
ตอนนี้กันอยู่เนาะ อ๋อ200 องศา
เรายืด 200ครับผม ช่วงนี้คือว่าน้ำมันกำลังออกแน่นอนครับ
ออกแน่นอน
ไอ้น้ำมันนี้จะผ่านนี่ครับ
ครับผม
ผ่านมานี่ผ่านตัว coolant ครับอินเตอร์คูโลครับแต่เรามาบีบบังคับไปตัวนี้ให้ผ่านเป็นไอน้ำ
อ๋อ ครับผม
แล้วมันจะผ่านความเย็นออกมานี่น้ำมันจะไม่ร้อนผ่านมานี่ช่องนี้เป็นการกลั่นหมดเลยร้อน
กันหมดเลย
จากร้อนนี่จะไล่มาเป็นเย็นเป็นเย็นนี่เป็นเย็นแล้วออกไปเป็นน้ำมันเลยครับ นี่เดี๋ยวน้ำมันกำลังออกแล้วเราจะเปิดให้ดูครับ
อ๋อ ครับผม
นี่ครับน้ำมันของเรา วันนี้เรากลั่นเบนซินนะครับเนี่ยครับ
อันนี้คือเบนซิน
ใช่ครับเนี่ยครับไหลอย่างนี้เลยครับใสอย่างนี้จะสวยอย่างนี้เลยครับ
อุ้ยทำไมมันไหลแรงจังอ่ะ มันออกขนาดนี้เลยเหรอครับ
ใช่ครับ
ทำไมมันใสแต่ว่าเขาก็มีตะกอนนิดๆเนาะ
ใช่ครับแต่เราก็เปิดลินๆครับเนี่ยเดี๋ยวตะกอนจะนอนก้นครับเดี๋ยวเราจะเอาไปกลั่นกรองอีกทีครับกรองแล้วเดี๋ยวเราไปผสมน้ำมันตลาด ใส่ในมอไซค์ได้